ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 ก็กราบสวัสดีนะครับ ปีใหม่ไทยเราเนาะนะก็วันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างมีความสุขและก็อย่าประมาทนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือดาวพระเสาร์ เราจะเรียกว่าตนุ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าชาวราศีมังกรจะเจอเรื่องอะไรในช่วงของเดือนนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยเราจะมีดาวส่วนตัวของเราตั้งรับถ้าดาวพระเสาร์เราไปสัมพันธ์ดีก็ให้คุณถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะก็เหมือนเดิมนะตนุรักก็คือตัวเรานะ ไปอยู่ในราศีกุมเรือนเพื่อนซีของเราเองนะก็คือตนุไปอยู่ในเรือนกดุมภะแปลว่าตัวของเราใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้การเงินการทอง มีการคิดว่าจะทำยังไงถึงจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองอันนี้ก็อยู่ที่พื้นฐานของแต่ละบุคคล นะครับว่ามีองค์ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแต่แน่นอนครับการที่เราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินถ้ามันสัมพันธ์ดี ก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินมีเงินทองมากมายมหาศาลแต่ถ้ามันสัมพันธ์ไม่ดีก็จะมีปัญหาการเงินฝืดเคืองหรือการเงินมีปัญหาหรือการเงินมีอุปสรรคต่างๆเข้ามาทำให้เรานะครับยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับเอาละนะครับในมุมดีก็คือในช่วงของเดือนนี้ นะก็ดาวท่านก็จะโยกย้ายออกไปกันหมดแล้วนะไปอยู่ในราศีมีนก็เลยส่งผลให้ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านได้อยู่สงบนะของท่านก็ถือว่าเป็นในมุมที่ดีนะครับเอาละตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมใส่ใจเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองแล้วยังคงอยู่ตรงนี้ยาวนานไปนะครับดาวพระเสาร์เนี่ย ใช้ในการเดินโคจรแต่ละราศีเนี่ยอยู่ที่2ปีครึ่ง เดินครบรอบเลยเนี่ยก็คืออยู่ที่30ปีนะครับนะก็พยายามพัฒนาทักษะเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองให้ดีแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับดาวพระเสาร์ที่อยู่ในราศีกุมนะครับตอนนี้ก็ยังคง นะครับเข้าฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าเข้าฤกษ์เทวีฤกษ์นะแต่ว่าเทวีฤกษ์เนี่ยนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็บังเอิญนะไปเข้าณวางพิษพอดีนะครับมันก็เลยจะยุ่งยุ่งวุ่นแต่ก็จะอยู่ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่ 22 นะครับเข้านวางพิษก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินการทองยังไงก็วางแผนเรื่องของการเงินการทองให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวพระอาทิตย์กันนะ ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในทุกสถานภพนะเราจะเรียกว่าภพมรณะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ อึดอัดใจหรือเกี่ยวเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บความวิตกกังวลอะไรก็ว่ากันไปนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่12ดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีมีนเอาละมรณะสหชะนะครับตามความหมายก็มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ สหชะก็แปลว่าเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิด นะถ้าเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ นะก็อาจจะมีปัญหานะครับกับคนที่เราสนิทพอสมควรยังไงก็แล้วแต่จะพูดจะทำจะคิดให้ระมัดระวังไว้นะให้เกียรติซึ่งกันและกันก็จะไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีจริตคนละขั้วนะครับเราก็ให้อภัยแล้วก็อยู่ห่างๆจะดีที่สุดนะมรณะสหชะแปลว่าไม่ได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่จะไม่ค่อยได้รับการตอบรับ นะครับที่ดีสักเท่าไหร่นะครับบางคนค้าขายออนไลน์ก็อาจจะมีทัวร์ลง นะครับก็อาจจะมีสินค้าชำรุดหรืออะไรยังไงก่อนจะส่งของหรืออะไรยังไง นะครับเช็คทบทวนให้ดีนะแล้วก็ถ่ายอาจจะถ่ายรูปครับอะไรเป็นหลักฐานบางทีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการขนส่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราถ้าเกิดเราทำอะไรที่นะครับเก็บไว้เป็นหลักฐานมันก็จะมีประโยชน์ต่อเรานะครับอย่างน้อยนะครับเวลาเขาจะโจมตีหรือว่าเราหรืออะไรเงี้ยเรายังอ้างได้ว่าเอ้ยมันไม่ได้เกิดจากเรานะมันเกิดจากการขนส่งหรือเกิดจากอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะมันจะลดทอนความเสียหายเราได้แน่นอนครับคำว่า มรณะไปสหชะยังหมายถึงเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆ call center ต่างๆหรือผู้ที่ไม่หวังดีต่างๆอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะแต่ว่ามันจะหนักมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่พื้นดวงเดิมของเราเนี่ยมีดาวอะไรนะครับตั้งรับนะดาวตรงนั้นแหละที่จะเป็นการบอกเหตุเฉพาะของเรานะครับนะดาวพระอาทิตย์นะครับนะที่อยู่ในราศีมีน1ถึง12เนี่ยเสวยสมโนแห่งฤกษ์นะครับนะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในช่วงของวันที่10ถึงวันที่12จะเข้านวังปุเอกนะครับนะเอาละต่อไปดาวพระอาทิตย์โยกย้ายไปในราศีเมษนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่13ไปจนถึงวันที่30เวลา 22:18 น.มรณะไปอยู่ในเรือนของพันธุก็อาจจะมีในเรื่องของความกังวลใจนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานเกี่ยวกับวงศาคณาญาติหรือมีเรื่องไม่สบายใจมีของเสียของซ่อมนะ มันจะหนักจะเบาเนี่ยอยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณมีดาวอะไรตั้งรับแต่ถ้าเป็นดาวโล่งๆเนี่ย นะครับเวลามรณะพันธุเนี่ยมักที่จะร้อนที่หรือมีปัญหานะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะจะพูดจะทำจะคิดหรืออะไรยังไงก็ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับนะมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร มรณะพันธุเนี่ยยังหมายถึงเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าถูกบิดเบียนแล้วกันเนาะถูกบิดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินก็ได้เหมือนกันนะครับหรือไปยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะเอาละก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับดาวพระอาทิตย์นะครับนะอยู่ในราศีเมษก็13ถึง26เป็นฤกษ์ขอนะฤกษ์ขอเนี่ยเขาเรียกว่าทริโทแห่งฤกษ์นะครับอยากประสบผลสำเร็จอะไรก็ต้องตามเข้าหาหน่อยนะ take care หน่อยเข้าหาหน่อย จุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่24จนถึงวันที่26เราจะเข้านวางปุเอกนะครับแล้วก็วันที่26จนถึงวันที่30เราจะเข้าฤกษ์ดีเข้าฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์หรือฤกษ์เศรษฐีใหญ่นั่นเองนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ที่เราเรียกว่าพันธุ พันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพโชคดีหรือเรียกว่าภพลาภะ ลาภะก็แปลว่ารายได้2รายได้3โอกาสต่างๆนะครับนะหรือสิ่งที่ปรารถนาต่างๆเป็นโชคเป็นลาภได้มาโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีนะ ดาวพระอังคารนะครับสถิตอยู่ในราศีกุม1ถึง22อันนี้ถือว่าดีนะครับคำว่าลาภะไปอยู่นะฮะในเรือนของการเงินแล้วถึงกับตัวเราด้วย นะถึงกับดาวพระเสาร์ที่เป็นตัวเราเนี่ยก็เลยส่งผลให้ชาวราศีมังกรหลายๆท่านนะครับจะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองแล้วที่สำคัญความโชคดีนั้นถึงตัวเราไม่ได้ไปถึงคนอื่นนะถึงตัวเราเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เนี่ยที่เป็นตัวตนของเราที่เราเรียกว่าตนุรักษ์เนี่ยนะครับอยู่ในเรือนนั้นพอดีนะครับก็ถือว่าโอเคถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินี นะครับจะดีมากนะแต่ถ้าเกิดสัมพันธ์การกินีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องเงินเรื่องทองได้เช่นกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนพันธุ พันธุนะครับไปอยู่ในเรือนกระดุมพระก็สามารถแปลสภาพหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นทองนะจะให้เช่าจะซื้อมาขายไปจะอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับหรือมีการติดต่อนะจะซื้อจะขายจะเก็งกำไรได้หมดนะครับพันธุเนี่ยแปลว่าอสังหาริมทรัพย์ นะไปอยู่ในเรือนการเงินและถึงตัวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆได้นะถ้าเป็นลักษณะของการทำงานก็มีความสบายใจเกี่ยวเรื่องของการงานพอสมควรนะเพราะพันธุกระดุมพระเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของผลงานก็แสดงว่าผลงานดีนะครับถ้ามองไปในเรื่องของการศึกษาก็จะเป็นช่วงที่เรียนรู้ศึกษาทักษะต่างๆนะครับเพื่อให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราปรารถนานะอันนี้ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรเว้นแต่ว่าอย่าเป็นกาลกินีเท่านั้น นะถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยด้วยอิทธิพลของดาวที่เขาเป็นศัตรูกันเนี่ย นะครับมันจะเป็นลักษณะขัดลาภกันนะหรืออาจจะแบบ มีการบริหารจัดการการออกแนว hardcore นิดนึงนะมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของหัวเสียได้เช่นกันเนาะก็ต้องระมัดระวังถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งนิดนึงนะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีกุม1ถึง22นะครับ1ถึง9เนี่ยเสวยฤกษ์ดีเขาเรียกว่าฤกษ์เทวีนะครับฤกษ์นางพญา10ถึง22เนี่ยจะเข้าเพชรจะคาดฤกษ์เป็นเรื่องของการตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจดีไม่ตัดสินใจไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะเกี่ยวเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับนะก็จะเป็นในช่วงวันที่2จนถึงวันที่5เราจะเข้านวางพิษนะฮะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่6จนถึงวันที่9เข้านวางปุกเอกจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะหลังจากนั้นก็จะยกย้ายราศีเข้าไปในราศีมีน นะครับดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับไปอยู่ในราศีมีนเขาเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของสหชะในช่วงของวันที่23จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 17:10 น.นะครับความโชคดีไปอยู่ในเรือนของสังคมก็แสดงว่าเราได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับสามารถหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากสังคมได้นะก็บางคนค้าขายก็อาจจะเป็นในลักษณะของการทำให้เขารู้ว่านะครับเราค้าอะไรขายอะไรนะอาจจะมีการยิงแอดยิงโฆษณาแล้วแต่เลยแพลตฟอร์มอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะในเมื่อความโชคดีมันไปอยู่ในเรือนสหชะก็แสดงว่าเราอาจจะค้าขายดีนะเราอาจจะได้รับการตอบรับจากสังคมหรือคนหมู่มากอันนี้ถือว่าโอเคนะถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะพันธุไปอยู่ในเรือนสหชะช่วงนี้จะสนิทสนมกับคนค่อนข้างจะเยอะและส่วนใหญ่คนที่เราสนิทสนมมักที่จะให้คุณกับดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะเจอกัลยาณมิตรนะเพราะพันธุก็แปลว่า ญาติพี่น้องสหชะก็แปลว่า ญาติพี่น้องเหมือนกันนะพันธุเนี่ยญาติหลักทรัพย์นะ สหชะแปลว่าสังคมหรือแปลว่าพี่น้องท้องเดียวกันนะครับหรือคนสนิทหรือคนรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะก็จะมีผลเกี่ยวเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันสามารถร่วมมือกันทำงานหรืออะไรยังไง นะครับได้หมดนะไม่มีปัญหาอะไรก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้า ไม่สัมพันธ์กาลกินีก็จะให้คุณได้ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์กาลกินีก็เพื่อนฝูงอะไรยังไงก็ต้องดูกันให้ดีเหมือนกันนะ ดาวอังคารที่อยู่ในราศีมีนนะ23ถึง27เนี่ยเข้าเพชรจะคาดเลิกเป็นเรื่องการตัดสินใจ นะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในช่วงของวันที่28จนถึงวันที่30เราจะเข้านวางพิษนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่เราต้องแก้ไขนะหรือความอึดอัดใจความไม่สบายใจเราจะเรียกว่าภพอรินะ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จที่เรียกว่าสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแปลว่าคนคอยช่วยเหลือนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก็ดาวพระพุธเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะท่านก็ยังคงอยู่ในราศีมีนแบบยาวๆเลยทั้งเดือนนะครับเราจะเรียกว่าสหชะนะครับ เราจะเรียกว่าสุภะนะครับไปอยู่ในเรือนของสหชะเขาแสดงว่าเราจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับสังคมหรือคนหมู่มาก มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงนะเพราะว่าสุภะเนี่ยหมายถึงความดีงามด้วย ในเมื่อความดีงามไปอยู่ในเรือนสหชะก็ส่วนใหญ่จะเจอกัลยาณมิตรนะครับเจอคนคอยให้คำปรึกษาเจอมิตรที่ดีนะครับได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มาก นะจะค้าจะขายอะไรยังไงก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอันนี้ถือว่าดีนะแล้วก็ไปสัมพันธ์ กับดาวอังคารด้วยที่เป็น ดาวเจ้าเรือนลาภผลเนี่ยนะแล้วก็แปลว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยนะครับเรื่องงานก็ถือว่าดีนะครับหัวหน้างานให้โอกาสอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญคุณมีดาวนะครับพระพุธปีนี้เป็นการกินีจรอันนี้ก็ จะยุ่งนิดนึงนะฮะเราจะเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนสหชะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิด ในที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งหรือความรับผิดชอบก็พยายามอย่าไปก้าวก่าย นะครับหน้าที่ของเขาเขาทำอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเรานะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะไปแย่งงานเขาทั้งที่เราหวังดีนะเขามองว่าเราไปก้าวก่ายงานเขาเนาะถ้าเขาไม่เอ่ยปากให้เราช่วยเราก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอ่ยปากให้เราช่วยอันนี้เราก็ทำได้เต็มที่นะเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาดาวเจ้าเรือนอริเป็นสหชะเนี่ย มันแปลว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรแหละที่เป็นปัญหาก็ปรากฏว่าเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งเรื่องของโอกาสเรื่องของโชคลาภแหละเพราะมันไปสำคัญกับดาวอังคารนะอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับอ่ะเอาละนะครับดาวพระพุธที่อยู่ในราศีมีน นะก็อยู่ทั้งเดือนเลย1 ถึง 30นะแล้วก็ช่วงของวันที่1จนถึงวันที่15เนี่ยดาวยังคงเดินวิปริตหรือว่าเดินถอยหลังเราเรียกว่าพักองศาเนาะในวิชาโหราศาสตร์เนี่ย พักองศาก็เลยส่งผลให้ดาวพุธเนี่ยมีปัญหาก็ส่งผลในเรื่องของความลังเลล่าช้าคาดเคลื่อน นะครับผิดพลาดอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการสื่อสารต่างๆเนาะเริ่มจะกลับมาเดินปกติก็คือหลังวันที่16 นะครับนะถึงจะเดินปกตินะ1 ถึง 4เนี่ยเสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะวันที่5จนถึงวันที่26เข้าราชาฤกษ์เป็นฤกษ์สะดวกสบายนะอันนี้ถือว่าดีทำอะไรยังไงมันจะราบรื่นนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่27จนถึงวันที่30เนี่ยเราจะเข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์กลางๆเนาะจุดที่ให้คุณนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่23จนถึงวันที่26นะฮะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นะเรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพวินาศ วินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับต่างถิ่นแดนไกลกักขังจองจำโลกส่วนตัวสูงหรือมีความลับนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าความสนิทสนมสังคมคนหมู่มากพี่น้องท้องเดียวกันการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับดาวเจ้าเรือนนะครับสหชะไปสถิตอยู่ในเรือนของพันธุจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรจะสนิทสนมนะครับกับคนได้ง่ายนะครับมีโอกาสที่จะเจอกัลยาณมิตรไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน นะครับหรือคนที่คอยผลักดัน support ช่วยเหลืออะไรยังไงนะครับมันก็มีโอกาสอยู่นะในมุมดีถือว่าโอเคแต่บังเอิญเหลือเกิน นะครับในช่วงของเดือนนี้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะที่เป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสเนี่ยไปสัมพันธ์ด้วยนะซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยท่านมาจากภพเรือนไม่ดีเขาเรียกมาจากเรือนมรณะเราก็มีเกณฑ์นะครับที่จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกับเพื่อนฝูงนะฮะพอสมควรนะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนวินาศนะวินาศเนี่ยเป็นภพเรือนไม่ดีอยู่แล้วนะดาวเจ้าเรือนวินาศไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยจะโอเคนะเท่ากับว่าดาวพฤหัสมาจากเจ้าเรือนวินาศดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนมรณะก็จะส่งผลนะครับในเรือนพันธุก็เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นถ้าเรามีนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นการกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังบางคนเกี่ยวเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเกิดทำอะไรยังไงไม่ค่อยดีก็อาจจะมีปัญหาได้อันนี้ต้องระมัดระวังไว้นะครับนะถ้าสัมพันธ์การกินีถือว่าไม่ดีนะครับและเป็นคู่มิตรกันแต่มาจากภพเรือนเสียทั้งนั้นเลย นะมาจากวินาศมาจากมรณะอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะให้คุณสักเท่าไหร่นะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงแต่เอาละในส่วนของดาวพฤหัสถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะครับยังคงได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะซึ่งแปลว่าดีเยี่ยม แล้วก็ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชคนะอันนี้ก็ถือว่า นะครับถ้าไม่สัมพันธ์การกีถือว่าดีมากนะครับส่งผลให้เราประสบผลสำเร็จในหลายๆด้านนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีนะฮะก็ยังคงอยู่ในราศีเมษ1ถึง29เนาะ1ถึง15นี่เข้านวังปลูกเอกเลยนะครับทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นะแล้วก็เข้าฤกษ์ดีด้วยมหัทโนแห่งฤกษ์นัก มหัทโนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับแล้วก็วันที่16จนถึงวันที่29เนี่ยเราจะเข้าโจโรฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศี นะครับไปอยู่ในราศีพฤษภในวันที่30เมษายนนะครับนะก็ ในเวลาเท่าไหร่นะครับเวลาเที่ยงนะครับ45นาทีสวยโจโรฤกษ์นะครับคำพยากรณ์ก็เดี๋ยวรอเป็นในเรื่องของเดือนหน้านะครับเพราะเข้าไปได้แค่วันเดียวเองนะครับอ่ะนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพปุตตะเนาะ ปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มการลงทุน นะในราศีตุลก็แปลว่าเรือนการงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตการงานอะไรต่างๆเนาะเอาละนะครับเรื่องของการงานนะก็ตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่26เนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีมีน นะ เราจะเรียกว่ากัมมะไปอยู่ในเรือนของสหชะนะครับทำงานเนี่ยค่อนข้างจะได้ดีนะเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเจอแต่ดาวคู่มิตรกับดาวคู่ธาตุนะ เจอกับดาวอังคารเนี่ยซึ่งมาจะพบเรือนดีและเป็นดาวคู่มิตรด้วย นะเจอกับดาวพุธเนี่ยที่เป็นดาวคู่ธาตุของเราด้วย ก็ถือว่าให้คุณนะครับแสดงว่าการงานเนี่ย ไปอยู่ในเรือนสหชาติแสดงว่าทำงานแล้วสบายใจ นะกับเพื่อนฝูงสังคมอะไรประมาณนี้นะครับได้รับการสนับสนุนคอยช่วยเหลือผลักดันอะไรยังไงกันก็ว่าไปและดาวพระศุกร์เองก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับปทุมเกณฑ์ก็แปลว่าหอมหวนเป็นที่รักของทุกคนเป็นเจ้าโปรเจกต์นะครับนะไปไหนมาไหนก็จะมีคนเอ็นดูรักใคร่อะไรก็ว่ากันไปนะ เด่นในเรื่องของ entertain ต่างๆเนาะสำหรับชาวราศีมังกร นะครับถือว่าดีนะถือว่าดีเวลากรรมสหชาติเนี่ยมีอะไรยังไงสามารถคุยกับหัวหน้างานได้คุยกับเพื่อนฝูงได้มันเป็นลักษณะของความสบายใจบางสิ่งบางอย่างนะแต่ถ้าเกิดท่านใดมีดาวพระศุกร์เป็นการกินีนะครับนะเอาละในมุมเสียมันก็อาจจะมีในลักษณะที่ว่าอาจจะไม่เข้าใจกันบ้างนะแต่ก็สามารถเคลียร์ได้นะครับสามารถเคลียร์ได้นะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะก็มาจากเจ้าเรือนปุตตะสหชาก็เป็นคนที่นะครับอาจจะ โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาคนโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครองนะฮะแล้วก็เข้าใจลูกน้องนะครับบุตรหลานนะเพราะปุตตะแปลว่าเด็กๆไง พอเป็นสหชาติเนี่ยแปลว่าเราเข้าใจกันสนิทสนมกันนะก็สามารถที่จะนะครับปรึกษาหารือเกี่ยวกับทิศทางของการทำงานหรือเรื่องอะไรก็ได้มันเป็นช่วงที่สามารถมีความสนิทสนมกันได้บางคนเนี่ยครอบครัวนะอาจจะมีปัญหากับลูก นะไม่เข้าใจกันนะครับด้วยวัยด้วยอะไรก็ว่ากันไปเราใช้โอกาสตรงเนี้ย สามารถที่จะปรับความเข้าใจหรือคุยกับเขาได้นะเวลาปุตตะสหชาเหมือนเขารับเราเป็นเพื่อนได้ช่วงนี้นะก็ลองดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะที่อยู่ในราศีมีน1 ถึง 4เนี่ยเป็นเพชฌฆาตฤกษ์นะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ5 ถึง 15เนี่ยเข้าราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์สะดวกสบายนะครับ แล้วก็วันที่16จนถึงวันที่26เนี่ยก็เข้าสมโณฤกษ์นะฮะก็เป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์กลางๆนะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในวันที่24จนถึงวันที่27เราจะเข้านวางกุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับถือว่าปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นดาวพระศุกร์ก็จะทำการโยกย้ายไปอยู่ในราศีเมษนะครับ เราจะเรียกว่า นะครับดาวเจ้าเรือนนะครับกัมมะนะครับนะอันนี้นะกัมมะเนาะไปอยู่ในเรือนพันธุช่วงนี้นะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับทำงานแล้วก็ได้ผลงานค่อนข้างดีแต่มันอาจจะต้องนะแก้ไขปัญหางานต่างๆที่มันยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรเพราะว่าไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนนะครับมรณะนะก็อาจจะมีความกังวลหรืออาจจะได้รับมอบหมายให้ไปทำงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะโอกาสสำเร็จมันก็มีโอกาสสำเร็จสูงเพราะว่าดาวพระศุกร์เองนะครับก็ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะครับ องค์เกณฑ์มันแปลว่าสูงส่งไง นะอันนี้เขาเรียกว่าอัมพุนะองค์เกณฑ์เนี่ย ก็ส่งผลให้เราประสบผลสำเร็จได้เกี่ยวเรื่องของการบริหารหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรต่างๆนะอันนี้ถือว่าดี นะอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนปุตตะเนาะปุตตะไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับก็อาจจะมีการรับบุตรบริวารลูกน้องนะหรือผู้ร่วมงานมาทำงานด้วยอะไรประมาณนี้นะอันนี้ไอ้มุมเนี้ยมันก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่า ดาวพระศุกร์อย่างที่ผมบอกไปว่าได้ตำแหน่งดีได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะคำว่าองค์เกณฑ์แปลว่าสูงส่งสูงส่งเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะเรื่องนั้นภพนั้นเรือนนั้นนะเรื่องงานเรื่องการลงทุนอะไรประมาณนี้ นะก็ถือว่าโอเคสามารถ ซื้อหลักทรัพย์มาเก็งกำไรต่างๆก็ได้จะซื้อจะขายจะอะไรก็ได้เพราะคำว่าปุตตะแปลว่าริเริ่มไง และมันสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของการงานด้วยหรืออาจจะมีในลักษณะของการ คิดโครงการคิดโปรเจกต์แล้วก็นำเสนอนะครับนะเพื่อหาผลประโยชน์ผลกำไรอะไรประมาณนี้เป็นช่วงที่เราสามารถสร้างชื่อเสียงได้นะครับก็ถือว่าดี นะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีเมษนะก็ยกย้ายไปในวันที่27นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 6:18 น.เสวยฤกษ์ทริโทแห่งฤกษ์ก็ฤกษ์ขอนั่นเองนะครับเอาละต่อไปดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโดยเฉพาะเลยเราเรียกว่ากระดุมพระรายได้การเงินการทองการแสและสดไปอยู่ในภพสหชาก็แสดงว่าเงินเนี่ยหาได้จากสังคมคนหมู่มากนะเหมาะสำหรับคนที่ค้าขายเปิดหน้าร้านหรือออนไลน์หรือที่มันต้องเจอคนมากๆพลุกพล่านอะไรประมาณนี้นะจะทำให้เราเองเนี่ยได้เงินได้ทองแล้วราหูเองเนี่ยท่านเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของรสนิยม นะก็สามารถหาของนะครับที่คนเขาต้องการในช่วงนี้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะนะมันจะทำให้เราเองค้าขายดีขึ้น นะครับแล้วว่าการเงินอยู่ในสหชาติเนี่ยเงินที่อยู่ในสังคมเนี่ยเราได้หมดเลยนะอันนี้ก็ดูซิว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะที่มันตอบโจทย์สังคมหรือคนหมู่มากนะครับพระราหูเองนะครับนะก็เสวยสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชนะครับนะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ชำนาญการนะเราถนัดอะไรเราก็ทำได้นะครับต่อไปดาวพระเกตุเนาะดาวพระเกตุเนี่ยอยู่ในเรือนของการเงินมาพอสมควรแล้ว นะครับนะอยู่ในราศี มีนก่อนย้ายนะอยู่ในราศีมีนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของสหชะ นะครับเพราะแสดงว่าจะได้รับผลดีนะครับจากสังคมในลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนก็เดินดีคือดาวพฤหัสเนี่ยนะครับที่ดาวพระเกตุอยู่ไม่ได้เสียหายอะไรนะแล้วก็จะอยู่กับราหูที่เป็นราหูทรงยศไอ้นี้ก็ถือว่าให้คุณนะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อ connection นะแต่ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์การกินีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นนิดหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกวุ่นวายหรือไม่ได้ดังใจกับเพื่อนร่วมงานนะหรือคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าดาวมันกองกันเยอะเวลาเจอการกินีมันก็จะเจอเฉพาะแค่บางเรื่องโดนไม่ได้ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็จะยกย้ายนะครับอยู่ในราศีมีน1 ถึง 17เนาะยกย้ายมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของ นะครับวันที่18ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 4:46 น.ทีเนี้ย นะครับอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ถึงตัวเราด้วยถึงดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรนะครับก็อาจจะมีลักษณะของการมู เตรูกันค่อนข้างจะเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเราก็อาจจะไปไหว้สักการะนะครับหรือคาถาอาคมอะไรยังไงนะครับที่เสริมเกี่ยวเรื่องของความโชคดีเสริมเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองก็จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรสนใจเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีวัตถุมงคลอะไรต่างๆเข้ามาเสริมให้เกิดเงินเกิดทองอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามหรือไม่มีเวลากดหัวใจให้ผมหนึ่งทีก็จะเปิดการมองเห็นนะครับนะเอาละยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks นะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับว่าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าประมาทนะครับผมโชคดีมีความสุขครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ